เรามาสรุปหลังเกมกันสักนิดนึงครับว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยครับทำผลงานได้ดีแค่ไหนในการเจอกับทางด้านของตุรกีนะครับซึ่งต้องบอกแบบนี้ครับเพื่อนๆโอ๊กมองว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยจริงๆทำผลงานได้ดีนะนะครับในเซตที่หนึ่งเซตที่สองนะครับเราแพ้เขาไป ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ดนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยโอ๊กมองว่าน้องๆเนี่ยทำผลงานได้ดีเลยวันนี้เกมรับเซตที่หนึ่งเซตที่สองถือว่าทำได้ดีมากๆนะการขุดของเราเนี่ยเพื่อนๆเจ็ดสิบสี่นะโอ้โหถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็การโจมตีของเราเนี่ยเพื่อนๆสามสิบสี่ครั้งนะครับการโจมตีที่ได้แต้มเนี่ยสามสิบสี่คะแนนเลยนะเกมบล็อกครับอันนี้ต้องยอมตุรกีเขานะครับสิบสามเราบล็อกได้แค่สองอันนี้เรื่องสูงใหญ่ก็เป็นสิ่งที่ตุรกีเขาได้เปรียบอยู่แล้วนะครับแล้วเรื่องการเสิร์ฟเอสเนี่ยเราเสิร์ฟเอสไปหกตุรกีเสิร์ฟเอสไปห้านะส่วนความผิดพลาดครับเราผิดพลาดไปยี่สิบสองแต้มนะทางฝั่งของตุรกีผิดพลาดไปสิบเก้าแต้มนะครับคะแนน total เขาเจ็ดสิบเจ็ดคะแนน total เราหกสิบเอ็ดนะครับโดยรวมแล้วเราก็ ถือว่าทำได้ดีในเซตที่หนึ่งเซตที่สอง แอดอัพเสียดายนิดนึงแอบเสียดายนิดนึงในในเซตที่สองครับที่เรานำอยู่ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบสองแต่สุดท้ายเราปิดเซตไม่ได้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ของน้องๆครับเป็นสิ่งที่เราต้องไปเพิ่มเติมนะครับรอบหน้า สำคัญแล้วเพื่อนๆเพราะว่าถ้ารอบหน้าเราแพ้เราตกรอบนะครับเพื่อนๆก็จะตกรอบแหละไม่ได้ไปต่อในรอบต่อไปนะครับซึ่งแน่นอนว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยคู่แข่งในรอบต่อไปเนี่ยจะเป็นไต้หวันหรือเปอร์โตริโกอันเนี้ย ยังไม่รู้นะครับทีมไหนชนะเนี่ยจะมาเจอกับเรานะครับในการเจอกันระหว่างไต้หวันกับเปอร์โตริโกซึ่งจะแข่งขันกันเวลาตีห้าแน่นอนว่าพรุ่งนี้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยเรื่องของเวลาเนี่ยล็อกไว้แล้วนะเพื่อนๆเราจะเจอกับไต้หวันหรือเปอร์โตริโกเนี่ยเวลาห้าทุ่มซึ่งเป็นเวลาเดิมเลยแหละเพื่อนๆเวลาเดิมนะที่เราดูกันทุกๆวันเนี่ยแหละเพื่อนๆก็ถือว่าโอเคนะครับเราจะเจอไต้หวันหรือเปอร์โตริโกก็ว่ากันไปครับแต่โดยส่วนตัวแอดอย่างที่บอกครับโอ๊กมองว่า ถ้าเจอจริงๆขอเป็นเปอร์โตริโกดีกว่าไม่อยากเจอไต้หวันเพราะว่าเหมือนเคยเจอกันมาแล้วในชิงแชมป์เอเชียแล้วเราแพ้เขาตอนรุ่น ยู สิบหก นะแต่พอมาเจอเปอร์โตริโกรู้สึกว่าพอรู้สึกว่าไม่ใช่ทีมในเอเชียเหมือนกันน่ะโอ๊กว่าเราสู้ได้ดีนะอย่างวันนี้เราเจอตุรกีเนี่ยถามว่าด้วยชื่อชั้นศักดิ์ศรีเนี่ยตุรกีกับจีนเนี่ย โอเคแหละจีนอาจจะแข็งแกร่งกว่าแต่ว่าโอ๊กว่าเราสู้กับตุรกีได้ดีนะ วันนี้เราสู้กับตุรกีได้ดีนะเพราะฉะนั้นโอ๊กมองว่าถ้าเป็นเปอร์โตริโกเนี่ยโอ๊กว่าทีมชาติไทยของเรามีโอกาสที่จะเอาชนะได้มากกว่าไต้หวันในมุมโอ๊กนะอันนี้ไม่รู้ส่วนตัวเพื่อนๆคิดอย่างไรก็ว่ากันมานะแต่ในมุมโอ๊กรู้สึกว่าถ้าเราเจอเปอร์โตริโกอ่ะโอกาสชนะมีนะครับเจอเปอร์โตริโกโอกาสชนะมีแล้วก็น่าสนใจกว่าคือไต้หวันเนี่ยเราเจอกันบ่อยแล้วไม่ว่าจะเป็นชุดอายุไหนเนี่ยเจอกันตลอดอยู่แล้วเพราะว่าเป็นทีมจากทวีปเอเชียด้วยกันนะครับแต่ถ้าเป็นการเจอเปอร์โตริโกเนี่ย มันน่าสนใจมากกว่าตรงที่ เราก็จะเรียกว่าเจอทีมใหม่ๆทีมจากต่างทวีปเลยครับชุดใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยได้เจอเปอร์โตริโกจริงไหมแล้วชุดนี้ของเราเนี่ยก็ถ้าเจอเปอร์โตริโกก็น่าจะเป็นสีสันน่าจะเป็นอะไรที่สนุกน่าดูชมมากกว่านะครับแต่สิ่งที่เราต้องกังวลนิดนึงนะครับนั่นก็คือน้องนัชยาทาแฮนะครับน้องใบเตยของเราซึ่งดูเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บครับเพราะว่าแอดดูจับสังเกตอยู่ว่าในตอนสุดท้ายที่แบบว่าจบเกมไปแล้วนะครับน้องก็เหมือนกับลุกมาไม่ไหวเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคือสิ่งสำคัญเราขาดกำลังรบสำคัญเลยเพื่อนๆน้องใบเตยน้องสิบหกเบอร์สิบหกอ่ะนัชยาทาแฮนะครับเพื่อนๆนะถือว่าเป็นคนสำคัญมากๆนะครับจังหวะการตีมีความหนักมีความคมแล้วก็จัดระเบียบร่างกายได้ดีมากๆการขาดหายไปในวันพรุ่งนี้ถ้าน้องลงไม่ได้จริงๆเนี่ยโอกว่าทีมชาติไทยของเราแอบเสียหายอยู่พอสมควรนะครับก็ลุ้นกันว่าให้น้องสามารถลงเล่นได้ในวันพรุ่งนี้นะครับก็รอลุ้นครับเพื่อนๆโอ๊คเชื่อว่าถ้ามีน้องนัชยานะ เราสู้เกาหลีไอเราสู้ไต้หวันไม่ใช่เกาหลีเราสู้ไต้หวันกับเราสู้กับทางด้านของเปอร์โตริโกได้สนุกอย่างแน่นอนเพื่อนๆนะครับซึ่งเดี๋ยวเรารอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับก็ถือว่า ทีมชาติไทยเราทำได้ดีในเซตหนึ่งเซตสองนะครับส่วนเซตสามเราเปลี่ยนสำรองลงไปโอ๊คเห็นด้วยนะตรงนี้กับที่โค้ชเอาสำรองลงไปเลยเพราะว่าถ้าเรายิ่งยื้อไปเซตสี่สมมุติเซตสามเราชนะขึ้นมานะสมมุตินะไปเซตสี่เกิดไปเซตห้าเราแพ้ขึ้นมาอะไรแบบนี้โอ๊คว่าเราก็จะ เขาเรียกว่าเหมือนกับว่าร่างกายเราก็จะล้าไปด้วยอ่ะเพราะว่าเราเล่นติดต่อกันเลยนะติดต่อกันมาสามวันเลยแล้ววันพรุ่งนี้เป็นวันที่สี่ที่เราจะต้องเล่นติดต่อกันเพราะฉะนั้นโอ๊คมองว่าการเอาบรรดาตัวสำรองลงมาหาประสบการณ์ในเกมที่เราลุ้นยากอยู่แล้วเนี่ยบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับพรุ่งนี้ครับเจอกับเปอร์โตริโกหรือเจอกับไต้หวันเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันซึ่งเดี๋ยวแอดเนี่ยก็จะอัปเดตนะครับว่าเราเจอใครนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวแอดก็จะลงคลิปก็คงจะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับการสรุปหลังเกมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มารอลุ้นกันว่าใครจะเจอกับเรานะครับเวลาห้าทุ่มเหมือนเดิมเพื่อนๆรอเชียร์กันเหมือนเดิมดูไปแล้วไป by Oaker ก็จะเข้ารายการสักประมาณสี่ทุ่มนิดๆเรามาพูดคุยกันก่อนนะครับอ่ะก็คงจะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเชิญครับบ๊ายบายสวัสดีครับสนับสนุนโดยประกันภัยไทยวิวัฒน์
เธอไปต่อประกันรถยังอะ
ยังแพง
แพงก็ต้องซื้อไหมรถชนมาทำไงอะไม่คุ้มนะ
ประกันภัยไทยวิวัฒน์ครับ ประกันรถเปิดปิดไทยวิวัฒน์คิดค่าเบี้ยตามเวลาที่ขับ หยุดขับก็ไม่คิดเงินแม้จอดไว้ก็คุ้มครองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ประกันรถเปิดปิดยังไงอะ
เปิดปิดอัตโนมัติด้วย ที วี ไอ Connect บริการแจ้งเหตุแบบเรียลไทม์ผ่านแอป เราคิดมาเผื่อแล้ว ประกันรถเปิดปิดประหยัดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์โอเคไหมซื้อเลย ประกันภัยไทยวิวัฒน์คิดเผื่อเพื่อทุกชีวิต